แซ่บสะเดิดมาอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปลายสุขุสุขคนที่เก่าครับผมแซ่บเสด็จมาอีกแล้วครับผมพี่น้องนะครับผมกับเมนูแซ่บๆอีกแล้วครับผมพี่น้องมื้อนี้ได้เป็นหมาล่าครับผมพี่น้อง
Wow.
เผ็ดเผ็ดซีดๆเลยครับผมพี่น้อง เอาแบบโอ้โหจัดเต็มจัดเต็มอีหลีพี่น้องนะครับผมมาครับผมพี่น้องมาลุยน้ำกันครับผมโอ้โห สุดยอดอีหลีพี่น้องจัดหนักจัดเต็มครับผม พริกแบบว่า โอ้ยแดงๆเลยพี่น้องมา คำแรกแห่งมาพี่น้อง อื้อหือ ต้องบอกว่า ซีดมากๆพี่น้องอื้อหือ อื้อหือ ไม่แรกกับซีดแล้วพี่น้อง โอ้โห หมายที่สองครับลุยพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ ต้องบอกว่า พริกเน้นๆพี่น้อง เอา หมายที่สองผ่านไป แค่หมายที่สองก็ขึ้นแล้วพี่น้อง สุดๆครับผม หมายที่สามพี่น้องโอ้โห ทั้งหมดไม่เก่าใหม่พี่น้องเผ็ดๆเดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งว่าผมจะกินได้จังไหมเนาะพี่น้องเนาะ มาล่าเผ็ดๆแบบจัดเต็มหนักๆเลยพี่น้อง ขอเอาแบบเผ็ดสุดๆเลยนะครับเนี่ยแบบเนี้ย เผ็ดสุดๆ มาที่สี่ครับผม ไปครับลุ้นต่อ ไม้ที่ห้าครับผม อืม อีกสี่ไม้ครับผมอืม อืม อืม ไปลุยไม้ที่หกครับผม อืม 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 ไปครับไม้ที่เจ็ด อืม อ๋อ แบบเต็มคาราเบลครับผม แต่ละไม้ จัดหนักจัดเต็ม ไปครับไม้ที่แปดลุย เป็นการกินหม่าล่า ครั้งแรก ที่ทรมานมากๆพี่น้องโอ้โห อยากลองแบบว่าเห็นเขาสั่งนะครับผมแบบว่า พี่เอาเผ็ดแบบเต็มที่เต็มที่นะครับอยากลองน้ำเขานะครับผม จัดมา เก่าใหม่พี่น้อง โอ้โหอันนี้กะ นี่ใหม่ที่แปดครับผมประท่านเบิร์ดพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะพี่น้องแบบ ขึ้นมากๆน้ำตาจะไหลแล้วพี่น้อง นี่ครับไปครับผมไม้ที่แปด ลุยครับผม อืม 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 ใบที่เก่าพี่น้อง บ่ไหวพี่น้อง เผ็ดอีหลีครับผมตรงย่อมอีหลีพี่น้องแบบ เผ็ดมากๆนะครับผม โอ้โหสำหรับเมนูมันนี้แบบ ยอมรับคนดีแบบเขามาสั่งแบบเผ็ดสุดๆนะครับผม โอ้โหแล้วเขากินได้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับผมโอ้โหอันนี้แบบ
Wow.
เก่าใหม่ยังไปบลอดพี่น้องโอ้โห ครับผมผู้ใดมาคลิปนี้กะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับมื้อนี้ช่างกวางกับเมนูแซ่บเสด็จก็ต้องขอตัวไปแล้วครับผมพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ